พระราหูแซกีมั่งมีสีสุขนะฮะ แล้วเราจะเปิดพลังพระราหูผู้ให้นะฮะ ไม่ใช่แค่ปกป้อง แต่จะชักนำโชค ความมั่งคั่งและความสำเร็จ เอามาให้เรานะครับนะ ฉะนั้น การที่เราจะสื่อถึงนะครับกับจักรวาลได้เนี่ย เรามีแผ่นการ์ดทอง พระราหูครับ แล้วก็ นฤมิตทิพทิพยกาย ตรงนี้แหละครับจะใช้ติดตัวเรานะครับนะเพราะบางทีเราต้องเดินทางไปนู่นมานี่นะครับไม่ได้อยู่กับบ้านอยู่กับที่ ทำงานก็เราสามารถนำติดตัวไปได้ โดยนำแผ่นการ์ดทองพระราหู และนฤมิตทิพยกายเนี่ย เพื่อ ให้ท่านได้ไปใช้ สื่อถึงนะครับหมายถึงว่า อันนี้แชร์จากประสบการณ์จริงนะฮะ การพกการ์ดพระราหูนี่นะฮะ การ์ดทองนี่นะครับนะ อ่าเหมือนกับเราพก โทรศัพท์มือถือ ที่จะสื่อถึงใคร ก็โทรศัพท์ได้อันนี้เราสามารถสื่อถึงจักรวาล เทพต่างๆที่เราอยากจะต้องการให้ท่านมาช่วยเหลือเรา เราสามารถสื่อได้ครับ โดยเรามีคาถากำกับให้ ตรงนี้แหละครับมันจะเป็นยุคพัฒนา อีกยุคหนึ่งครับนะ ที่ยุคโซเชียลนี่นะครับที่เราสามารถนำมาใช้ แทนได้นะครับนะ หมายถึงว่า กลายเป็นโทรศัพท์ มือถือ สื่อถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วครับนะ
เชิญพลังศักดิ์สิทธิ์ออมหาบารมีจงบังเกิด ดังอัศจรรย์จากฟ้าเบื้องบน
พระราหูเจ้า ผู้กลืนความมืดมน โปรดกลืนความทุกข์เวทนาของข้า ด้ ยเธอ
วิงวอนขอพอลูกกราบแทบบาทสถานวิมานท่าน พุทธเกศ แสงบุญผ่านเส้นทาง
เจ้าฟ้าแห่งราหู ผู้ยิ่งใหญ่เกรียงไกร ขอ เปิดทางให้พ้นเวรพ้น ภัย
มิตรไม่ดี
จงกลืนสูญสลาย
ศัตรูร้ายขอให้แพ้ภัยในเร็ววัน
บารมีท่าน
ปัดเคราะห์อาถรรพ์
ชีวิตขอพลิกผัน ด้วยเดชอำนาจแห่งพระองค์
พัน นาริธานุภาพ พระราหู ผู้ยิ่งฤทธิ์ในสากล เคลื่อนดาราจักหมุน เวียนในลิขิต ท่านกลืนครกกลิลสวยดุดหลุมมืดแต่ให้แสงโชคฟื้นคืนในบา มิตรไม่ดี
จงกลืนสูญสลาย
ศัตรูร้ายขอให้แพ้ภัยในเร็ววัน
บารมีท่าน
ปัดเคราะห์อาถรรพ์ชีวิตขอพลิกผัน ด้วยเดชอำนาจแห่งพระองค์ โอมราหูยะ อิทธิฤทธิ์ อัศจรรย์
กลืนสิ่งชั่วร้ายให้หายไปในทันใด ขอบารมีพระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์
รวมกับเทวฤทธิ์พระราหูผู้คุ้มครอง โอมมหาบารมี ขอบุญญา ฤทธิ์พลังสวย
ดล บันดาลชลาบคลาบไหลมาไม่ขาดสายชีวิตลูกนี้ พ้นมารทั้งหลาย
เปิดรับแต่พรดี ชั่วนิรันดร์ สวา หา